สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กนะคะ EP ที่ 92 นะคะ วันนี้ครูเล็กก็จะพาไปเยี่ยมชมนะคะภูเวียงคาเฟ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศนะคะ ด้านในกันนะคะ ไปพร้อมกับครูเล็กเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบๆนะคะของภูเวียงรีสอร์ทนะคะ อันนี้โซนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นดอกหอนไก่นะคะ ดอกหอนไก่ก็จะมีนะคะ สีแดงนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีส้มนะคะ สลับกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนนะคะเสี้ยนฝรั่งนั่นเองนะคะ สำหรับภูเวียงคาเฟ่นะคะ ก็จะตั้งอยู่นะคะที่หมู่ที่ 8 นะคะ ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ เป็นคาเฟ่ ที่รายล้อมไปด้วยดอกไม้นะคะลำธารสวนผลไม้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มนะคะ มีอาหารนะคะสำหรับนะคะอาหารที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ ก็จะมียำภูเวียงนะคะ มีสเต็ก แล้วก็มีสปาเกตตี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความน่ารักนะคะของน้องแกะนะคะ เหมาะที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะมาให้ หญ้านะคะกับน้องแกะนั่นเอง แล้วก็สามารถเล่นกับน้องแกะได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ เดี๋ยวครูเล็กก็จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะของ ภูเวียงนะคะ คาเฟ่ก่อนนะคะว่ามีความสวยงดงามขนาดไหนนะคะ สำหรับภูเวียงคาเฟ่นะคะก็จะเปิดบริการนะคะทุกวันเลยนะคะสำหรับโซนนะคะโซนของสวนดอกไม้ก็จะเปิดบริการนะคะ เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะคะ โซนคาเฟ่ก็จะเปิดในเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานั่นเองนะคะสำหรับค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่นะคะคนละ 50 บาทนะคะ แล้วก็ เด็กนะคะคนละ 20 บาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ด้านข้างคาเฟ่ก็จะมีน้ำตกนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะคะมากมายนะคะ มีดอกคัตเตอร์ ดอกทานตะวัน ดอกหอนไก่นะคะ เสี้ยนฝรั่ง ดาวกระจายนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีดอกไม้อื่นๆอีกนะคะที่สวยงามนะคะ แต่ละโซนนะคะก็จะมีมุมนะคะให้ถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกทุกๆมุมเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆโซนนะคะก็จะสวยงามมากๆนะคะ อันนี้ครูเล็กยินดีนำเสนอนะคะ ก็คือจะเป็นโซนของดอกคัตเตอร์สีขาวนะคะ อันนี้สวยงามมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าดอกคัตเตอร์นะคะจะเป็นดอกไม้ที่มีดอกสีขาวขนาดเล็กนะคะ แต่ก็สวยงามมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทุ่งคัตเตอร์เลยก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะคะครูเล็กว่าอันเนี้ยโซนนี้เหมาะสำหรับการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งได้นะคะสำหรับ คู่บ่าวสาวนะคะที่หาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่จะมาถ่ายรูปเชิงธรรมชาติก็มาที่นี่ได้นะคะภูเวียงคาเฟ่นั่นเองนะคะ โซนนี้สวยงามมากๆค่ะทุ่งคัตเตอร์นะคะอันนี้โซนนี้ก็จะอยู่หน้าคาเฟ่นะคะ เป็นดอกคัตเตอร์สีขาวนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูโซนต่อไปนะคะโซนต่อไปที่ครูเล็กจะนำเสนอนะคะก็จะเป็นโซนนะคะเสี้ยนฝรั่งนั่นเองนะคะก็จะมีดอกนะคะเสี้ยนฝรั่งนะคะหลายๆสีสลับกันนะคะก็จะมีนะคะสีชมพูนะคะสีขาวแล้วก็สีม่วงสลับกันนะคะก็เป็นโซนเสี้ยนฝรั่งนะคะที่สวยงามมากๆนะคะแล้วก็มีการจัดสถานที่นะคะให้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะทุกๆโซนเลยนะคะ สำหรับค่าเข้าชม50 บาทนะคะสำหรับคุณเล็กก็คิดว่าไม่แพงนะคะเพราะว่า ทุกๆโซนสวยมากนะคะถ่ายรูปนะคะแล้วก็ฝากบอกเลยนะคะว่าเตรียมกล้องให้พร้อมนะคะ200รูปไม่พอนะคะสำหรับการถ่ายรูปที่เราไปเยี่ยมชมนะคะภูเวียงคาเฟ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนของดอกหอนไก่นะคะก็จะมีสีแดงนะคะสีเหลืองและก็สีออกส้มๆนะคะสลับกันนะคะก็สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหอนไก่สีแดงนะคะ สวยงามมากๆจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะก็อันนี้ขอนำเสนออีกครั้งนะคะสวยงามมากก็คือโซนคัตเตอร์นะคะสวย สีขาวเป็นทุ่งคัตเตอร์ไปเลยค่ะ ตอนที่ครูเล็กไปนะคะก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะไปถ่ายรูปกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะโดยทั่วๆไปนะคะของภูเวียงคาเฟ่นะคะ ทุกจุดทุกโซนนะคะสวยมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าครูเล็กจะพาไปชมโซนอะไรนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นโซนนะคะของดอก หอนไก่นะคะสีแดงนะคะสีแดงเป็นทุ่งสีแดงไปเลยค่ะทุ่งของดอกหอนไก่นะคะ ทุกโซนก็จะมีสถานที่จัดไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ ต่อจากโซนหอนไก่นะคะ ก็จะเป็นโซนของ ทานตะวันนั่นเองนะคะ สีเหลืองเลยนะคะ สีเหลืองอร่ามเป็นทุ่งทานตะวันไปเลยนะคะ โซนนี้ก็สวยงามมากๆนะคะ ครูเล็กกล้าการันตีเลยนะคะว่าทุกโซนเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ อันนี้เป็นโซนทุ่งทานตะวันนะคะ เหลืองอร่ามไปทั้งทุ่งเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต่อจากโซนทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมกันว่า จะเป็นดอกไม้อะไรนะคะ ซึ่งนะคะสำหรับภูเวียง คาเฟ่นะคะ ก็จะมีดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ ก็จะมีคัตเตอร์ ดอกทานตะวัน ดอก หอนไก่นะคะ เสี้ยนฝรั่ง ดอกดาวกระจาย นอกจากนี้ก็ยังมีดอกไม้ต่างๆอีกเยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นโซนนะคะ เสี้ยนฝรั่งนะคะ ต่อจากเสี้ยนฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นโซนของ ดอก ดาวกระจายนะคะ ดอกดาวกระจายก็จะสวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีดอก สีชมพูนะคะ และก็ดอก สีบานเย็นนะคะ สลับกันนะคะ ก็สวยงามมากๆอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ต่างๆนะคะ มากมายนะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เหมาะนะคะสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ก็ขอนำเสนอเลยนะคะที่นี่นะคะภูเวียงคาเฟ่นะคะ ก็จะอยู่ที่ หมู่ที่ 8 นะคะตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ มีดอกไม้นะคะ มีสวนผลไม้ มี น้องแกะนะคะ มีอาหารนะคะ คือมาที่นี่ก็คือจบหมดทุกอย่างนะคะ ได้ที่นี่เลยค่ะ ภูเวียงคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของดอกคัตเตอร์นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูเล็กจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะของภูเวียงคาเฟ่นะคะ ก็จะมีวิวนะคะ มีภูเขาโอบล้อมเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซนน้ำตกนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับคาเฟ่นั่นเองนะคะ ทุกโซนสวยงามมากๆนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปนะคะ โดยรอบๆนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ภูเวียงคาเฟ่นะคะ ครูเล็กนะคะก็ฝากนะคะ ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง YouTube นะคะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนของดอกเสี้ยนฝรั่งนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีดอกสีม่วงสีขาวสีชมพูนะคะ สลับกันนะคะ อีกโซนหนึ่งที่นำเสนอนะคะ ก็จะเป็นน้องแกะนะคะ มาให้อาหารแกะกันนะคะ ก็น้องแกะก็น่ารักสามารถที่จะเล่นกับน้องแกะได้นะคะ ครูเล็กนะคะก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่า EP ต่อไปครูเล็กจะพาไปชมที่ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเล็กด้วยนะคะ เจอกัน EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย เจอกัน EP ต่อไปนะคะ